ภารกิจนอนนาของเรา นี่ เฮามายามมะเขียบ ได้มะเขียบหมากหนึ่ง โอ้ สุกจ้ะ สุกคาต้นเลย เอื้อ ไปหาเก็บมะเขียบกัน มาเก็บหมากทัน เอ้ย มาเก็บมะเขียบ มาเก็บมะเขียบ โอ้ย มดแดงกัดหลายๆ เฮ้ เอาไปบ่ม เอื้อ เจ้าของมันมาแล้ว นี่ อันนี้ก็ได้แล้วจ้ะ ลูกนี้ก็ได้แล้ว อ้อย มดกัด ขอตัวเก็บมะเขียบก่อนนะคะ มดกัดชาโค ชาโคหนีแล้วลูก ชาโคหนี ได้มาแล้วค่ะ บักเขียบ มื้อนี้เฮาเอาไปแค่นี้ก่อน ได้ประมาณจัก 3-4 โลนี่แหละ เอาไปบ่มกันนะคะ เอาไปบ่มไว้ถ้ากิน เดี๋ยวใกล้ๆเบิดเฮาจะค่อยมาเก็บอีก มีเยอะค่ะ พอได้กิน ไม่ขายค่ะ แต่กิน พอได้กินเฮาเนาะ ไป เฮากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว อันนี้เฮาก็สิมาเอาแหน เอาจอก เอาแหน เพิ่นเอิ้นหยังก็แหนติ สาหร่าย ไปให้อีปู นี่ มื้อนี้เฮามานาย่า นาย่าทองดี กับปู่บิน เฮาสิไปเอาอยู่ในห้วย ในห้วยก็เป็นห้วยธรรมชาติเด้อค่ะ นี่ โอ้ ข้าวทางนี้ก็งามอยู่ ไปจ้ะ ย่างไปเอาแหน เอาสาหร่าย ถึงแล้ว ไป นี่สาหร่าย สาหร่ายอยู่ข้างล่างนี่ หลายขนาดจ้ะ น้ำบ่ค่อยหลายปานใด ไป ลุย ไปเอาสาหร่ายกัน เอาแหน เอาแหน นี่ เฮาก็เล่าเอาเลย นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ละ อีปูกับอีป่ามักขนาด ปลานิ้นปลากินพืชปลาตะเพียนมักเด้อค่ะนี่ นี่แหละเฮาสิเอาไปใส่บ่อปูเด้อค่ะไป เก็บเก็บเก็บ นี่เด้อค่ะคือสาลายหรืออะไรอย่างก็ นี่ไงที่เฮาไปเอามา จากห้วยเฮาก็มาเฮ็ดกระชังให้มันจังซี่บ่ซั่นเฮาถ้าปล่อยลงน้ำเลยเดี๋ยวปลากินเบิดเดี๋ยวสิบ่ทันฮอดปูเนาะเราก็ทำกระชังแบบนี้นะคะ บาย เสร็จแล้วเฮาไปหากินข้าวเดี๋ยวสิไป ปลูกผัก เฮ็ดนานปลูกผักกันต่อ ไปจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แลงนี่พามาใส่เบ็ดกบจ้านี่ เบ็ดกบเบ็ดกบ แง่ขี้กระเดียนเด้อจ้ะ มา สมุนก็หลายหลาย ชะโคถอย เรียกขี้กระเดียนกัน
เนี่ยตัวนี้มันบ่ตาย
ขี้กระเดียนเฮาก็ได้มาจากนานผัก ที่เฮาไปปลูกผักมาหัน แล้วเราก็เสียบ เฮาก็หาทำเล เลือกทำเลที่เฮาสิหย่อนเบ็ด เสร็จไปหนึ่งอัน เดี๋ยวเราใส่ไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ นำคันแทนะ เราจะใส่ไปเรื่อยๆ อ้อม หาหม่องดีๆ ใส่ไปจ้า ตามไปโลด เห็นปะจ้ะ แมงดานา อันนี้ตัวอ่อนมัน แมงดานา
หม่องทำเลกู
นี่นี่ สิใส่บ่องนี่แต่หมาลงไปนอนแล้ว หาหม่องไหม เสร็จไปอีกหนึ่ง ไป ใส่เบ็ดเสร็จแล้วแล้วจ้ะ วันนี้เราก็มาเก็บใบกะเพรา อันนี้กะเพราป่า หอมหอม หอมมากเลยอะ รสชาติจะเผ็ด เผ็ดร้อนกว่ากะเพราบ้านเรานะคะ กะเพราที่เขาปลูกที่เขาซื้ออะ มันสิบ่ค่อยหอมปานกะเพราป่า ได้มาแล้ว เราจะไปผัดเผ็ดปลาไหล เมื่อวานตาไพไปใส่บั้งลัน ได้ปลาไหลมาสี่โต เราก็เลยหั่นไว้เตรียมไว้สิผัดเผ็ดแลงนี่ เดี๋ยวเราจะผัดเผ็ดให้ตาไพกินนะคะ มื้อนี้เราก็ไปใส่บั้งลันอีก แต่ว่าบ่ได้นำก้นเราไป บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่ง ไป เดี๋ยวจะทำผัดเผ็ดปลาไหลให้กินนะคะ มื้ออื่นจะค่อยว่ากันว่าตาไพได้หลาย หรือได้บ่ หรือบ่ได้เลย เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายเบิ่งเด้อ ผักของเราผัดที่สิเอามาผัดเผ็ดแลงนี่ มาได้วัตถุดิบแล้ว กาฟิวบอกเหม็น กาฟิวบอกเหม็นละคะ เหม็นไหมคะกาฟิว เหม็นละคะ เดี๋ยวเฮ็ดกะเพรากันจ้า วันนี้กับข้าวเรา โดดๆผัดเผ็ดปลาไหลตะไคร้ไปใส่บางร้านมากับเผ็ดผัดเผ็ดเนี่ย กับตะไคร้ ตะไคร้กินข้าวแล้ว ไป กินข้าวแรงนำกันเด้อจ้า โอ้อันนี้หล่อน ไม้กิน เบ็ด จะหล่อน เดี๋ยวเอาเนี่ยมาใส่ ไปอีก ไปเบิ่งอันอื่นก่อน แต่ก็ไม่ติด ไปต้มเตี้ยมมึงกลับต้มเตี้ยม มาต้มเตี้ยมมา ก็เปียกเลยจะก็เล่นน้ำแต่เช้าเลย ชาโคน้อย ชาโคน้อยเล่นน้ำแต่เช้าเลย เบ็ดเราก็ไม่ถูกสักหลังนะคะ กระจอกมากเลยค่ะ